SBS live streams and podcasts are supported by advertising.
SBS is Australia's most trusted multilingual broadcaster. Our listeners are loyal, highly engaged, and have supported countless local businesses. We offer advertising packages for businesses of all sizes. Our experienced sales team will guide you through the process of owning a great campaign. Bring your own ad or have our production team make you something in one of our 68 languages. Start the conversation with your new audience today. Email sales@sbs.com.au.
คุณกำลังฟัง SBS ไทย ฟังเรื่องราวที่น่าสนใจอื่น ๆ ได้อีกที่ sbs.com.au/thai
นายกรัฐมนตรีจีนเยือนเพิร์ธวันนี้ก่อนเดินทางกลับ สภาเดือดเหตุพิจารณาร่างกฎหมายอนุญาตผู้หญิงลาหยุดจากอาการวัยทอง คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลวันนี้ ติดตามสรุปข่าวรอบวันจาก SBS ไทย 18 มิถุนายน 2567 กับดิฉันชยดาพาว ในวันนี้วันที่ 18 มิถุนายน นายกรัฐมนตรีเฉียงหลี่ของจีน และนายกรัฐมนตรีแอนโทนี อัลบานิซี เดินทางไปเยือนรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะของการเยือนออสเตรเลียอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีจีน นายกเฉียงหลี่จะหารือและกระชับความสัมพันธ์ในด้านธุรกิจที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจออสเตรเลีย โดยมุ่งเป้าไปที่ทรัพยากรแร่ธาตุที่สำคัญ นายกรัฐมนตรีจีนจะเยี่ยมชมโรงงานลิเธียมก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมระหว่างประธานกรรมการบริษัทของออสเตรเลียและจีน โดยมีตัวแทนจากบริษัทชั้นนำของออสเตรเลีย ซึ่งรวมไปถึงบริษัท Wesfarmers Rio Tinto ANZ และ Fortescue เพื่อหารือเกี่ยวกับโอกาสทางเศรษฐกิจระหว่างกัน และข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างสองประเทศ มหาเศรษฐีเจ้าของเหมืองแร่แอนดรูว์ ฟอเรสต์เตือนว่าออสเตรเลียอาจต้องเผชิญกับภาษีคาร์บอนจำนวนมาก หากออสเตรเลียไม่ทำตามเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสำหรับพลังงานนิวเคลียร์ คุณฟอเรสต์ออกมาตอบโต้กรณีที่พรรคฝ่ายค้านเตรียมยื่นเสนอการยกเลิกเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภายในปี 2030 ของรัฐบาล โดยกล่าวว่าการเปลี่ยนมาใช้พลังงานนิวเคลียร์อาจใช้เวลาหลายทศวรรษและอาจทำให้ออสเตรเลียล้าหลังนานาประเทศทั่วโลก คุณฟอเรสต์ยังกล่าวอีกว่าเมื่อถึงเวลาที่ออสเตรเลียจะมีการเปลี่ยนแปลงการใช้แหล่งพลังงาน อาจจะต้องเสียภาษีจำนวนมากให้กับยุโรปและประเทศอื่นๆ ที่ในขณะนี้กำลังลงทุนในพลังงานสะอาด ด้านรัฐมนตรีอแมนดา ริชเวิร์ธกล่าวกับ Channel 9 ว่าการคัดค้านของพรรคฝ่ายค้านเป็นนโยบายที่ขาดความกระตือรือร้น วุฒิสมาชิกพรรคเสรีนิยมฮอลลี่ฮิลช์อ้างว่านายจ้างอาจจะไม่เต็มใจที่จะจ้างผู้หญิง หากกฎหมายกำหนดให้ผู้หญิงสามารถลาหยุดได้เนื่องจากอาการวัยทอง วุฒิสมาชิกพรรคเสรีนิยมได้กล่าวในระหว่างการประชุมคณะกรรมการวุฒิสภาในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอาการวัยทองและอาการก่อนหมดวัยประจำเดือน ในระหว่างการอภิปรายอย่างดุเดือดกับตัวแทนจากอุตสาหกรรมต่างๆ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Menopause Friendly Australia Grace Molloy กล่าวว่าอาการวัยทองทำให้ผู้หญิงหลายพันคนต้องเข้าสู่วัยเกษียณก่อนกำหนด โดยมีสถิติที่แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงลาออกจากงานเร็วกว่าผู้ชายถึง 7.4 ปี คุณฮิลช์กล่าวว่าไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตาม ผู้หญิงจะเผชิญกับอคติมากขึ้น เมื่อนายจ้างต้องพิจารณาสิทธิการลาเพิ่มเติม จากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งออสเตรเลียแสดงให้เห็นว่าการเกษียณของผู้หญิงก่อนกำหนดเท่ากับการสูญเสียเงินเดือนและเงินซูเปอร์อีกกว่า 575,000 ดอลลาร์ เมื่อวันนี้วันที่ 17 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในสัปดาห์นี้ได้ขยับวันประชุมประจำสัปดาห์จากวันพุธมาเป็นวันอังคารและจะเริ่มประชุมในเวลา 9:30 น.ซึ่งสัปดาห์นี้มีวาระการพิจารณาคำร้องหลายเรื่องอาทิกรณีประธานวุฒิสภาส่งคำร้องสมาชิกวุฒิสภาหรือสว 40 คนขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นนายกของรัฐมนตรีของนายเศรษฐาสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีวาระการพิจารณากรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โดยนายทะเบียนพรรคการเมืองขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลและเพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งของบุคคลผู้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคภายในกำหนดระยะเวลา 10 ปีโดยกล่าวหาว่ามีพฤติการการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าลักษณะกระทำการที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งทางกกต.ได้ดำเนินการส่งเอกสารผ่านระบบยื่นฟ้องอิเล็กทรอนิกส์สำหรับประชาชนหรือ e-filing ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมา และทั้งหมดคือสรุปข่าวรอบวันจาก SBS ไทย 18 มิถุนายน 2567 ดิฉันชยดาพาวรายงานค่ะ
ต้องการฟังเรื่องราวน่าสนใจแบบนี้อีกใช่ไหม ฟังได้ทาง Apple Podcast Google Podcast Spotify หรือที่อื่นๆที่คุณฟัง podcast ของคุณ